จิตวิญญาณทุกหมู่ทุกเหล่าชั้นทุกภูมิและจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ น้อมกราบขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในอบายภูมิทั้งสี่
ในอบายภูมิทั้งสี่
จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
และเขตแดนพิเศษ
และเขตแดนพิเศษ
แห่งการใช้กรรม
แห่งการใช้กรรม
ในทุกๆเขตแดน
ในทุกๆเขตแดน
ขอนอบน้อมต่อองค์พุทธะ
ขอนอบน้อมต่อองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
จิตวิญญาณนี้
จิตวิญญาณนี้
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
และการโปรดสรรพสัตว์
และการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ในรูปขันธ์ทั้งหลาย
ในรูปขันธ์ทั้งหลาย
ในนามขันธ์ทั้งหลาย
ในนามขันธ์ทั้งหลาย
ในกายธาตุจิตธาตุ
ในกายธาตุจิตธาตุ
ในสัญญาความจำ
ในสัญญาความจำ
ในความรู้สึกนึกคิด
ในความรู้สึกนึกคิด
ในเวทนาทั้งหลาย
ในเวทนาทั้งหลาย
ในอารมณ์ทั้งหลาย
ในอารมณ์ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คติทั้งหลาย
คติทั้งหลาย
อ คติทั้งหลาย
อคติทั้งหลาย
ที่หลงตอกย้ำมา
ที่หลงตอกย้ำมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การผูกใจเจ็บทั้งหลาย
การผูกใจเจ็บทั้งหลาย
คิดที่จะเอาคืนทั้งหลาย
คิดที่จะเอาคืนทั้งหลาย
คิดที่จะทำคืนทั้งหลาย
คิดที่จะทำคืนทั้งหลาย
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
แบบข้ามภพข้ามชาติ
แบบข้ามภพข้ามชาติ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
พันธสัญญา
พันธสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
สัจจะอธิษฐาน
สัจจะอธิษฐาน
ที่เคยตั้งไว้
ที่เคยตั้งไว้
ต่อตนเองก็ตาม
ต่อตนเองก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม
จนกลายเป็นข้อผูกมัด
จนกลายเป็นข้อผูกมัด
กลายเป็นการร้อยรัด
กลายเป็นการร้อยรัด
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ให้วิตกกังวล
ให้วิตกกังวล
ให้ห่วงให้หวง
ให้ห่วงให้หวง
อาลัยอาวรณ์
อาลัยอาวรณ์
และหลงยึดติด
และหลงยึดติด
ในสัญญาทั้งหลาย
ในสัญญาทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
หลงยึดติดทั้งหลาย
หลงยึดติดทั้งหลาย
ในบุญกุศลทั้งหลาย
ในบุญกุศลทั้งหลาย
ในวาสนาบารมี
ในวาสนาบารมี
ในคุณงามความดี
ในคุณงามความดี
แม้แต่การตั้งเอา
แม้แต่การตั้งเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในธรรมทั้งหลาย
ในธรรมทั้งหลาย
จนกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม
จนกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม
ขอสละขอถอน
ขอสละขอถอน
เล่ห์กลมนต์ดำคาถาอาคม
เล่ห์กลมนต์ดำคาถาอาคม
ไสยศาสตร์ทั้งหลาย
ไสยศาสตร์ทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
คำสาปแช่งทั้งหลาย
คำสาปแช่งทั้งหลาย
ที่ได้กำกับไว้
ที่ได้กำกับไว้
ในพื้นที่แห่งนี้
ในพื้นที่แห่งนี้
ในวัตถุใดก็ตาม
ในวัตถุใดก็ตาม
ในดวงจิตใดก็ตาม
ในดวงจิตใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ขอสละขอถอน
ขอสละขอถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ที่ได้เข็นฆ่าทำร้ายทำลาย
ที่ได้เข็นฆ่าทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนต่อกันและกัน
เบียดเบียนต่อกันและกัน
ช่วงชิงอำนาจทั้งหลาย
ช่วงชิงอำนาจทั้งหลาย
ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
จนเกิดการทำร้ายทำลาย
จนเกิดการทำร้ายทำลาย
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
หรือเคยเบียดเบียน
หรือเคยเบียดเบียน
ด้วยการใช้ยาพิษ
ด้วยการใช้ยาพิษ
สารเคมีทั้งหลาย
สารเคมีทั้งหลาย
สารพิษทั้งหลาย
สารพิษทั้งหลาย
ใน การทำลาย
ในการทำลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เดรัจฉานก็ตาม
เดรัจฉานก็ตาม
เหล่ามนุษย์ก็ตาม
เหล่ามนุษย์ก็ตาม
หรือทำร้ายทำลาย
หรือทำร้ายทำลาย
ในผู้มีบารมีทั้งหลาย
ในผู้มีบารมีทั้งหลาย
หน่อเนื้อพุทธังกูลทั้งหลาย
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
บุคคลอื่นทั้งหลาย
บุคคลอื่นทั้งหลาย
ให้ไกลห่าง
ให้ไกลห่าง
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
จากคุรุครูบาอาจารย์
จากครูบาอาจารย์
จากวัดวาศาสนา
จากวัดวาศาสนา
หรือเคยปฏิเสธ
หรือเคยปฏิเสธ
ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
หรือสิ่งใดก็ตาม
หรือสิ่งใดก็ตาม
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ปฏิฆะปรามาส
ปฏิฆาปรามาส
จากจ้วงล่วงเกิน
จากจ้วงล่วงเกิน
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
อรหันต์เจ้าทั้งหลาย
อรหันต์เจ้าทั้งหลาย
ปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย
ปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย
อริยเจ้าอริยสงฆ์
อริยเจ้าอริยสงฆ์
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
หรือเคยทำร้ายทำลาย
หรือเคยทำร้ายทำลาย
ประมาทล่วงเกิน
ประมาทล่วงเกิน
ต่อสถูปเจดีย์
ต่อสถูปเจดีย์
หรือพระบรมสารีริกธาตุ
หรือพระบรมสารีริกธาตุ
รูปพุทธปฏิมากร
รูปพุทธปฏิมากร
สัญลักษณ์องค์แทน
สัญลักษณ์องค์แทน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
เคยกีดกันขัดขวาง
เคยกีดกันขัดขวาง
ต่อการสร้างพุทธสถาน
ต่อการสร้างพุทธสถาน
สร้างวัดวาอาราม
สร้างวัดวาอาราม
สร้างรูปพุทธปฏิมากร
สร้างรูปพุทธปฏิมากร
ในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อเราครุครูบาอาจารย์
ต่อเหล่าครูบาอาจารย์
ต่อองค์บรมครูทั้งหลาย
ต่อองค์บรมครูทั้งหลาย
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้อพุทธังกูล
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
หรือสิ่งใดก็ตาม
หรือสิ่งใดก็ตาม
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระนิพพาน
ต่อพระนิพพาน
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่จิตเริ่มต้น
ตั้งแต่จิตเริ่มต้น
ที่ได้อุปโลกมา
ที่ได้อุปโลกมา
ในสังสารวัฏ
ในสังสารวัฏ
ได้สร้างเวรสร้างกรรม
ได้สร้างเวรสร้างกรรม
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความทุกข์ยาก
สร้างความทุกข์ยาก
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพชีวิตทั้งหลาย
สรรพชีวิตทั้งหลาย
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
ภูมิชั้นใดก็ตาม
ภูมิชั้นใดก็ตาม
เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
และเหล่าข้าพเจ้า
และเหล่าข้าพเจ้า
ขอยุติกรรม
ขอยุติกรรม
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
ยกโทษ
ยกโทษ
และให้อโหสิกรรม
และให้อโหสิกรรม
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยเบียดเบียน
ได้เคยเบียดเบียน
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
ต่อเหล่าข้าพเจ้า
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
จะรู้ก็ตาม
จะรู้ก็ตาม
หรือไม่รู้ก็ตาม
หรือไม่รู้ก็ตาม
จะไม่ถือสา
จะไม่ถือสา
ไม่ถือโกรธ
ไม่ถือโกรธ
ไม่เอาคืน
ไม่เอาคืน
ขอให้ยุติกรรม
ขอให้ยุติกรรม
เป็นวิมุตติกรรม
เป็นวิมุตติกรรม
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
เพื่อความสว่างไสว
เพื่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
น้อมองค์มหาบารมี
น้อมองค์มหาบารมี
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ของเราข้าพเจ้า
ของเหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
ณ การบัดนี้ด้วยเทอ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
อโหสิ อโหสิ อโหสิ